สวัสดีครับ ผมอาจารย์พานุพงศ์นะครับอาจารย์โอนะครับ ฟิสิกส์ราชภัฏเชียงใหม่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันเลยนะครับ ทดลอง แต่ก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนอกจากไอตัว เกจนะครับ เกจ แล้วก็ชุดพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรฮะเดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์นิดนึงนะฮะมันจะดูรก ก็คือ โถ นะครับโถ โถหรือว่าขวดโถนะฮะ บางที ก็คือขวดขวดที่ เหล้ารองยาฮะพูดกันง่ายๆขวดเหล้ารองยาผมซื้อมาราคาสองร้อยประมาณสองร้อยไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะอันนี้สองร้อย สามสิบกว่าบาท นะครับแล้วก็ ขอให้หนานิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมก็กลัวว่ามันจะ มันจะทนได้หรือเปล่าเนาะ โดนแรงดูดอะไรต่างๆแต่ถ้าหนามันก็จะดีนิดนึงนะฮะนะครับทีนี้เนี่ยโอเคมีโถแล้ว นะครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือปะเก็นยาง ปะเก็นยางปะเก็นยางอันนี้เนี่ยก็ไปหาซื้อร้านร้านที่เขาขาย อุปกรณ์ ทางทางด้านอุปกรณ์ทั่วไปฮะที่เป็นทางด้านทางด้านช่างหน่อยนะฮะร้านปะเก็น หนาประมาณสักห้า ห้ามิลนะฮะปะเก็นห้ามิลหรือ อย่าให้มันอ่อนกว่านี้แล้วกันนะครับปะเก็นยางอันนี้ก็เหลือเฟือละ นะครับ อ่าปะเก็นยางเนาะก็ตัดเป็นรูปโดนัทนะฮะทีนี้ในความหนาของมันเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ปะเก็นยางจะเอาความหนาเท่าไหร่ อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามามาลองเช็คดูกันว่าจะเอาระดับไหนนะครับโอเคนะฮะ เราดูว่าขวดโถมันมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางของมันนะฮะ มีรู้สึกว่ามันจะหนานิดนึงนะฮะหนาขอบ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  ไอ้โหลแก้วมันจะหนานิดนึงนะครับแล้วก็ เห็นไหมฮะแล้วก็เอาปะเก็นยางเนี่ยวางลงไปแต่รูตรงกลางเนี่ยคงจะต้อง ให้มีพื้นที่สำหรับ รูของเกจกับรูของ ไอตัว ท่อลมที่มันจะใช้ดูดบ้างนะครับแล้วก็ ขอบของ ขอบของไอตัว โถเนี่ยฮะโถโถตัวนี้นะฮะควรจะอยู่ตรงกลางของ ของปะเก็นนะครับเพราะนั้นนี้แล้วก็ให้เหลือ ให้เหลือพื้นที่นิดนึงนะครับพื้นที่ของด้านนอกออกมานะครับอันนี้ด้านพื้นที่นะครับพื้นที่พอสมควรนะครับเพื่อให้มัน ไม่ ไม่อากาศให้มัน ไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยอาจจะต้องยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะมีเรื่องของรูพุนอะไรต่างๆที่มันอาจจะมีตรงนี้นะครับวิธีแนะนำก็คืออาจจะใช้น้ำก่อนก่อนจะทดลองอาจจะต้องไปจุ่มน้ำเพื่อให้มี มีมี มีน้ำนะครับเกาะผิวของของปะเก็นหรือว่าจะใช้ น้ำมันก็ได้น้ำมันพวกน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันพวกโซแนกอะไรต่างๆนะฮะข้นข้นข้นให้มันมีมีน้ำมันอะไรนิดนึงนะครับ เพราะว่า จะเป็นมันจะช่วยในการอุดรู ด้วยนะครับเนาะอุดรูอะไรด้วยแต่เดี๋ยวผมลองดูดูก่อนว่าแต่ ตอนนั้นตอนที่ทดลองเนี่ยมัน มันตอนแรกมันได้นะฮะตอนตอนแรกมันช่วงแรกๆมันได้อยู่แต่ตอนหลังๆมารู้สึกว่าปะเก็นมันอาจจะนะครับมีปัญหาเนาะ แล้วก็ก็ต้องใช้การกดก่อนในช่วงแรกของการดูดเนี่ยสูบออกเนี่ยต้องเนี่ยจะมีการกดนิดนึงนะครับถ้ามันยังไม่ได้ก็คงเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็เอามาวางแล้วก็สลัดสลัดนิดนึงนะฮะให้มีความชื้นนะครับให้มันเพื่อให้ เพื่อให้ช่วยในการอุดรูที่อยู่ด้านข้างนะครับวางด้านบนทีนี้การทดลองแรกเนี่ย จะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับเรื่องของ ความดัน นะครับความดันว่าโดยปกติแล้วเนี่ย นะครับความดันที่อยู่ล้อมรอบตัวเรามันเกิดจากอากาศ ใช่ไหมครับกด กดวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างดันทุกสิ่งทุกอย่างในในมุมของมุมตั้งฉากกับพื้นผิวใช่ไหมครับอันนี้ก็กฎของความดันทั่วไป นะครับ F ต่อ A นะ P เท่ากับ F ต่อ A นะครับ P ก็คือความดัน F ก็คือแรง ที่กดลงพื้นผิว A ก็คือพื้นที่นะครับทีนี้เนี่ย ถ้าเราเอา อากาศออกจาก ระบบล่ะออกจากแชมเบอร์ออกจากโถนี่แหละ นะครับ พฤติกรรมของลูกโป่งนี่จะเป็นยังไงตอนนี้เราเป่าลูกโป่งเข้าไปใน เอ่อเป่าเป่าอากาศเข้าไปในลูกโป่งแล้วปิดจุกนิดหน่อยเอาหนังยางรัดนะฮะแล้วเวลาเราดูดอากาศออกจากแชมเบอร์ล่ะ มันจะมีพฤติกรรมยังไงนะครับเดี๋ยวก็คงอยากจะให้ ทุกท่านลองเช็คดูว่ามัน มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะจะลองดูเบื้องต้นก่อน นะครับ คงอาจจะต้องมี <laughs> มี อะไรหลายๆอย่าง ตะกุกตะกักนิดนึงนะเดี๋ยวลองดู เอาสายมาเหยอะก่อนนะครับ เหนื่อยครับ ทำแบบนี้เหนื่อยเพราะ เพราะกว่ามันจะดูดออกเนี่ย คือถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็เหนื่อยฮะคนสูบอะเหนื่อยนะครับคนคนดูดอากาศอะนะครับเหนื่อย ไม่ทราบว่าจะ เห็นเกจหรือเปล่านะเกจความดันตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมดูดออกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเช็คดูว่ามัน มันอากาศมันออกหรือเปล่ามันโดนดูดออกจริงหรือเปล่านะครับต้องดูเกจก่อนนะครับ ผมลองเช็คก่อนนะครับตอนนี้ทุกท่านเห็นลูกโป่งแล้วไหมครับเห็นเห็นลูกโป่งโอเคผมเห็นว่ามันขนาดปกตินะครับทีนี้ผมจะลองดูดออก นะครับ ได้นะฮะได้นะฮะออกแล้วนะครับเริ่มออกแล้วนะครับดูขนาดลูกโป่งนะฮะ นะฮะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ประมาณเอ่อ ห้านิ้วประหลอดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสิบนิ้วประหลอดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบกว่านะฮะ ตอนนี้ไอตัวเช็ควาล์วมันจะทำงานตลอดก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะฮะถ้ามาอยู่ใกล้ๆนี่จะเห็นว่า เห็นลูกโป่งไหมฮะเปลี่ยนเลย อยู่นี่เกือบสิบห้านะครับ แค่นี้ก็เห็นผลแล้วนะฮะ นะฮะอยู่ที่ประมาณสิบห้านิ้วประหลอดนะครับ เนาะ ขนาด โอเคได้เหงื่อพอสมควรนะฮะ ได้เหงื่อพอสมควรโอเค มันโตขึ้นฮะ ก็ด้วยเหตุผลว่าความดันภายในโถเนี่ยมันจะเออคืออากาศมันจะลดลง ตอนนี้เราดูดเอาอากาศออก นะครับเมื่อกี้เราคุยกันว่าอากาศเนี่ยมันจะเป็นตัวกด กดผิวด้านนอกของวัตถุทุกอย่างในกรณีที่เราเอาไว้ข้างนอกนะครับ ภายใต้บรรยากาศ แต่ตอนนี้เนี่ย เออ เราเอา ลูกโป่งใส่เข้าไปในโถแล้วเราก็ดูดอากาศออกจากโถหรือว่าแชมเบอร์ เพราะนั้นอากาศมันจะดูดโดนดูดออก เพราะนั้นมันจะไม่มีอากาศหรือว่ามีอากาศอยู่เบาบางมากที่จะไปกด พื้นผิวของลูกโป่ง มีแรงน้อยอ่ะพูดกันตรงๆก็คือ P เท่ากับ F ส่วน A ใช่ไหมฮะ พอ พอโมเลกุลของอากาศมีน้อย F ก็น้อยด้วย เพราะนั้นนี่ นะครับมันก็จะ ทำให้ความดันที่อยู่ในตัวลูกโป่ง ซึ่งมีอากาศอยู่เนี่ย นะครับ เอาชนะ ความดันที่อยู่ภายภายนอกลูกโป่ง ภายในนะความดันภายในลูกโป่งเอาชนะความดันที่อยู่ภายนอกลูกโป่งนั่นคือภายในแชมเบอร์หรือว่าโถแก้วนั่นเอง ก็ทำให้ลูกโป่งมัน โดนโดนแรงที่อยู่โดนอากาศที่อยู่ภายในลูกโป่งเนี่ยดันออกดันออกดันออกขนาดลูกโตถือว่าใช้ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองแว็กอีกนิดนึงน่าจะไม่มีปัญหานะฮะ เรื่องของเรื่องคือผมกลัวลูกโป่งแตก แต่คงจะไม่แตกฮะลูกมัน ก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับลองดูแล้วกันนะฮะ พอแล้วมั้งฮะเนาะ ก็ก็เห็นผลฮะว่ามันโตขึ้นใช่ไหมฮะ โอเคแล้วทีนี้สุดท้ายผมจะเอาอากาศ ภายนอกเข้าไปเปิดอากาศภายนอกเข้าไป เข้าไปในโถแล้วท่านลองดูว่าลูกโป่งมีพฤติกรรมยังไงนะครับ ค่อยๆแกะนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ดิ้นเหมือนเจ้าเข้าเลยฮะ โอเค ท่านคงเห็นแล้วนะฮะว่าพฤติกรรมของลูกโป่งมัน เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะโอเคครับผมสำหรับผมก็คงจะมีการทดลอง อันแรกเนี่ยให้เห็นเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันทดลองต่อไปนะครับ